ไปจังไหน
ครับผม
เห็นดอกเถ่าเลยเคลียร์เล่น
พูดไหม
ค่ะ
<laughs> เอา
เอ๊ะ
เก็บดอกได้ได้เขาก็เอาตัว
เนี่ย นี่ค่ะ
ดอกได้บ่ได้เขาก็ปล่อยเป็นเชื้อเด้อพี่น้องเด้อ ขาแล้วพี่น้องโอ้ย นี่ครับจีบหน่อยๆก็มีเด้อพี่น้องเด้อ นี่เอาเก็บไว้สับเปลือกโอ้ยขาพี่น้องป้าด
อัน ไงวะ มา อุ้ย
เก็บไป คุณนะ
ลุก ป้า ป้าดตัว มึงขาพุ่นโหลดเด้อ พี่น้อง นัดน้อยนัดน้อยนัดน้อยมาเลยมาเลยมาเลยบ่าวก๊อฟ มา
วันนี้ดีตกดอยได้กิ่งคุณลุนไปพุ่นเอาพี่น้องมาครับผม โอ้ยหมูใหญ่เลยเด้อครับผมเห็ดผึ้งแดงครับผม มึงเด้อพี่น้องจักดอก
นับซอย สวยจังเลย
เดี๋ยวครับผม
สวยจังเลยค่ะ
เห็ดผึ้งแดงอีกเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อ
บ่าวก๊อฟ อ้าย
จุ่มก้อนนี้พี่น้อง
หมานอะไรจะหมานขนาดนั้
นี่ครับผม
นสวยๆเลย
เอา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพอกันกับช่องบ่าวก๊อฟสาวเปลวคือเก่าเด้อพี่น้อง
ค่ะ
นี่ก็พาพี่พาน้องคือเก่าครับผมเลาะหาเห็ดเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ
เข้าป่า
แม่นครับผมพิกัดก็อยู่ที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเด้อครับผม
อีกคือกัน ค่ะ
เอาจังไดก็ไปลุ้นไปชมน้ำกันเด้อพี่น้อง ขึ้นมา
มา
ขึ้นมาแล้วก็มาพอเด้อพี่น้องเอา
เฮ็ดเปิด
ไปสาวเปลว
พี่น้อง
เห็ดผึ้งแดงเด้อพี่น้องเด้อ
ทุกคนกำลังสิออกบอกหรือจังไหน
แม่นครับผมเพิ่นกำลังจะเกิดเด้อพี่น้อง
คือเห็นสองดอกแล้วสิ
เห็ดผึ้งแดงครับผม นี่สวยๆเลยครับผม งามงามแกงหวานคือเขา
แม่นค่ะ
หนึ่งดอกนึงครับผม ไปครับผมจังได้กะไปลุ้นไปชมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สองดอกแหลกแหกมานเท่าเนาะไอ้ก๊อบ
นี่ครับผม แม่นครับผมไปครับผมไปลุ้นน้ำกันครับผม
เฮ็ดผึ้งแดงเนาะไอ้ฟ้า เอ้ยนี่มาก
เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง สวยๆครับผม ไปครับผม
ไม่ไม่อ้าย นั่งฟังพาล่ะ งามคัก
เห็ดผึ้งแดงเด้อพี่น้อง
เฮ็ดผึ้งแดง
สามดอกครับผม
ก็
โอ้สี่ห้าโอ้ดอกหน่อยก็มี
โอ้ยอันนี้เพิ่น
อ๋อ
บ่ได้ดอกพี่น้อง
บ่เป็นหยัง
โอ้ย
พุ่นขี้หน่อยพุ่นพี่น้อง
โอ้ยอันนี้เป็นนั่นฟอเพิ่นคือฟอเฮ็ดอ่ะ อืม
เอา
เอ๊ะ
ได้คือเก่า
ไอ้ดอกนึงอยู่พุ่น
ครับผม
อ้า
อู้ดอกนี้พี่น้อง
จ้าค่ะ เสือน้อยๆเพิ่นกำลังสิขึ้นกันนี้ด้วยค่ะ
อื ม
เห็ดผึ้งแดง งามหน่อยกับ
เอา โอ้
นี่ค่ะก็
เห็ดผึ้งแดงเด้อพี่น้อง
เพิ่นใหญ่กันอยู่เด้อ
นี่ครับผม
มีแต่ดอก
บ่เป็น
ดอกพอดีพอดี
หมู่หมู่ หมู่ห่างๆเนาะ
นี่
เอามานำน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อว่ามีจักดอกครับผม
โอ้ย
ตัวนี้หนึ่งครับผม ไป
ก็ไหน
สองสามสี่ห้าดอกคุณครับเปียว โอ้
งามบ่
สวยๆครับผม
นี่ค่ะ
ไป
นั่นอีก
สี่
นั่นลุ่มน่ะแหม่
วัด โอ้ย
เพิ่นกำลังออกแบบ
นี่ครับผม
ก็ต่แต่ว่าออกห่างแล้ว
นี่นะ
อืม
ไปน้ำไปบัด พี่เด้อพี่น้อง โอ้ โห
นี่อันดอกนึงคุณดอกนึง ค่อยเอาไปเนาะ
โอ้ดอกนี้
มันเสื่อน้อยๆเพิ่นนะ
หัวเลยพี่น้อง
นี่ค่ะ
ไปครับผมเอาไปครับเดี๋ยว
มาพี่
ไป โอ้ยดอกนี้พี่น้อง
ดอกงามแต่ว่าขาเพิ่นอยาก
เนาะ
แม่น
แต่ก็ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อแซ่บคือเก่าครับผม
ป้าดไอ้กอบน่ะสองดอกใหญ่
นี่ โอ้บักหลายพี่น้อง
นั่นนั่นนั่น
โอ้สามพี่พี่ดอกนึง
สามนี่
โอ้
อันนั้น อันนั้นก่อน
ผมครับผม
ตัวขาใหญ่ๆนี่ก่อน อือ แม่ไอ้
งามๆครับผม
เหลืองอุ้ยหุ้ย นี่ดอกที่สองเด้อค่ะ ค่ะ นะ โอ้โหกับ นะ เครื่องเดียงออก
เมียน
ขาเพิ่น
นี่ครับผม ดอกใหญ่ๆเด้อ อย่างนี้ครับผมนี่เน่า เป็นเผาเลยเนาะนี่ครับผมเน่าขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ
พุ่น ไปจังไหน
ครับผม
เห็นดอกเถ่าเลยเคลียร์เด่น
พูดไหม
ค่ะ
เอา
เอ๊ะ
เก็บดอกใดได้เขาก็เอาตัว
เนี่ย นี่ค่ะ
ดอกใดบ่ได้เขาก็ปล่อยเป็นเสื้อเด้อพี่น้องเด้อ
ของเสียบกับแม่นเฮ็ดเผึ่งนี่แหละเด้อพี่น้อง
แม่นอันนี้เห็ดผึ้งหวานพร้อมนี่พี่น้อง
เนี่ย
แซ่บแซ่บหวานหวานครับผม
สำเร็จสำนึงมันสิเดียวเห็น นี่ โอ้ยอ่อนซ้อน เป็นเจ้าหวานคักน้อยก็ อุ้ย
นี่ครับผมเดี๋ยวสุดท้ายอีกเด้อพี่น้อง
เอื่อย
โอ้ยจุ่มหน่อยๆไหมพี่น้อง
กำลังเกิด
นี่ครับผม แกงเสียบเบิดแหละครับเดี๋ยว
เอ้ย กบ แม่
นี่ได้ยี่ดอกนี่น้อย
อืม ขอมึงแน่
พูดนะ พูดนะพี่น้องเอ้า
พี่น้อง เอ้ย
บ่ได้อยู่ นี่ละพี่น้อง
ของเสียบบ่
ตุปุตุปุที่ปีครับผม
<laughs> นี่ค่ะ
ครับผมนี่ดีจุ่ม
ไหน
นี่น้อยๆ
โอ้นี่
เอ้ยนั่นละ <laughs> พอดีหย่ำเลยเด้อพี่น้องเด้อไปครับผม แล้วครับผมนั่งเฝ้าอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เห็ดผึ้งหวานเส้นเคยเด้อพี่น้อง
ของเสียบ
โอ้ยสวยๆกับผมเบิ่งขาแล้วพี่น้องโอ้ย นี่ครับจีบหน่อยๆก็มีเด้อพี่น้องเด้อ นี่เอาเก็บไว้สับเปลือก
อันนี้เคียเสียงเนี่ย
<laughs> นี่เอาเลยพี่หน่อยๆก้นพี่เมีย
อืม
อืม
พอดีคำได้ไอ้กอบ
เสื้อหน่อยเอาไปเลย นี่ละ
พอดีคำจ้า
เสื้อหน่อยเอาไว้ครับเดี๋ยวไป
อุ้ยเบิ่งหาเพิ่นเนี่ย
<laughs>
เอาเพิ่นเด้อ นี่ค่ะ
ไปครับผม ไปเบิ่งอีกเด้อพี่น้องไปลุ้นน้ำกันอีกครับผม นั่งเห็ดเสียอยู่พี่น้องเอ้าเห็ดอีหยังอีกวะสาวเปียว
ไอ้กอบ
คันเพิ่นได้นั่งเฝ้าแม่นหลุดตัวพี่น้อง
ไอ้กอบ เหยียบพ่วงค่ะพ่เห็น
โอ้ยครับผมเห็ดเผิ่งเขา ขาใหญ่เด้อพี่น้องขาตุ๊กตา
ขาตุ๊กตา
โอ้ยเบิ่งครับผมพี่
หนึ่งสองสาม
พี่น้อง
เฮ็ดผลแดงนี่ดิ
สี่ห้าพุ่นเห็ดผึ้งแดง
เนี่ย เอามาพี่น้องมา
เอาเก็บก่อน
พี่น้อง
นี่ครับผมเห็ดผึ้งแดง
สองดอก เก็บเห็ด
โอ้เห็นน้องเหยียบแล้ว
เหยียบตัว
โอ้ยขาพี่พี่น้องป๊าด
ไงวะ อุ้ย
เก็บไป คุณนะโอ้ย งามงามพี่น้องเบิ่งขาอันนี้บัน นี่ โอ้ย จองเลยขานี่
สามดอก
ครับผม นั่งนั่งเฝ้าอีกเช่นเคยพี่น้อง โอ้ยเอา
จะเสียเฮ็ดจังไดบ่เฝ้า
ครับผม เออเออหนาม
จะเฒ่าบ่เฒ่าบุมาเบิ่ง
คุณนะพี่น้อง
ว้าว คอยปลูกก่อน
เออเอออย่าบาดมือดูดู
นะ
ทั้งหนาม
ป๊าดก่อนนี่แม่ก๊อบ
เฮ้ย
นี่แม่
เอา คือเห็น
อ๋อ
เออพี่น้องเปิดเบิ้งดู
ป๊าด ป๊าดตัว มึงขาพุ่นโหลดเด้อ พี่น้อง
เด็กแกงเลยครับผมมู มูนี่ก็แกงที่เราบอก
จ้ะ ฮะ
มาเก็บเลยครับผม
จะบอกหลายอย่างให้
เอาเถอะคนสีมาก่อน
เอาเถอะคนสีหน้าก่อน
แมนครับผมเอา
เพิ่งหวานอีกคือเก่าเลยพี่น้อง
โอ้ยงามๆครับผม โอ้หนาม
ไอ้เออน้ำ ต้นน้ำ
อยู่ใต้ต้นน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อืมสวยๆครับผม อู้เบิ่งเสือหน่อยเพิ่นแม่เนาะ
เพิ่นคิด
ปิดไว้เด้อ ไม้ไว้ก่อน จำไว้เด้อมาเอาอีกครับผม
อัก
อักเอาเด้อห้อง
ดอยอักอีกแล้ว
มาอักเอาเด้อห้อง มาเอาสองคนเนาะ
นี่ค่ะ สองคนน่ะ
แม่น
มาเลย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 บ่าวก๊อฟ มา
วันนี้ดีตกดอยได้กิ่งคุณลุนไปพุ่นเอาพี่น้องมาครับผม โอ้ยหมูใหญ่เลยเด้อครับผมเห็ดผึ้งแดงครับผม เบิ่งเด้อพี่น้องจักดอก
นับซอยกะ
นับทำไม โอ
หนึ่งส้องสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอ้หลายดอกอยู่
เอาครับผม
อุ้ย ดอกหนึ่ง
งามงามพี่น้อง
งามคือคนเก็บนี่นะคะ <laughs> อู้ มาไอ้ก๊อบ
คุณเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยเกียบเกียบ
คุณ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  คุณครับผมพี่พี่น้อง อยู่ลุมพี่น้ำเด้อครับผมพี่ครับผม พี่ย่างมาพี่ครับผมพี่เอาเอาตะลุมเพียง ตะลุมไปก่อน สวยๆครับผมแดดจากซองจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อแดดออกมัน น้อยแดดน้อยก็ขึ้นอยู่นี่เนาะ โอ้ยงามครับ
ว่าก็บ่ได้ อึ่งน้ำเห็ด โอ้ยเอาแต่ดอกเพิ่น <laughs> บาดไอ้
ออกติดมือเลยดิ
ว่านี่ก็อยากจะค้านี่แหละ
แม่นครับผมขาเพิ่นจะโกนจังหน่อยเด้อเห็ดผึ่งนี่พี่น้องแต่ดอกแข็งปกเลยครับ
เพิ่นเอิ้นว่าเห็ด
เห็ดผึ่งแดงครับผม ผึ่งแดงนะครับผม
ขากูน
เห็ดผึ่งแดงขาโกน เมียนอยู่บ่
นะ
ไปครับผมไปลุ้นน้ำกันอีกโอ้ยสวยกระตาจุ่มกลุ่มพี่น้อง สวยแพ้แน่นอนครับผม
สวดแท้แน่นอนบ่าวกอบเอ้ย
ไปครับผม
สวยจังเลย
เดี๋ยวครับผม
สวยจังเลยค่ะ
เห็ดผึ้งแดงอีกเช่นเคยนะพี่น้องเด้อ
บ่าวกอบ อ้าย
จุ่มก้อนนี้พี่น้อง
หมานอะไรจะหมานขนาดนั้นสวยๆเลย
นี่ครับผม เอา น้ำ
ดอกเหลืองอุ้ยหุย
นี่ครับผม ปาดก่อนนี่พี่น้องคุณ พ่อแม่ลูกสอง
มึง
ผมงามๆครับผมไปครับผม
งาม ไม่บอกเลย
ครับผม โอ้ดอกหน่อยก็มี
นี่เพื่อกระเสียงส่วนแล้วเนาะ
แม่นบ่ <laughs> แล้วครับผมพี่น้อง หามาได้จักวางจักข้าวแล้วเนาะสาวเปลวเนาะ
แม่นจ้ะ
ได้เวลากลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องเนาะครับ ไปหา ธุระน้ำมันกันพี่น้อง
ค่ะ
จังไดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้น้ำนะครับ จังไดขอบคุณทุกการรับชมครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ครับผมทุกแชร์ด้วยนะ
ค่ะ
จังไดคลิปนี้บ่าวก๊อฟสาวเปลวก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องจังไดเจอกันคลิปหน้าครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เห็ดผึ้งล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่มีเห็ดอื่นเลยใช่ไหม
นี่ครับผม เห็ดผึ้งแดง
<laughs> ค่ะ
เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง
เห็ดผึ้งรวมเลยพี่น้อง
แม่นครับผม
แต่สมัครจะได้แดงอะเนาะ อยากกระทักแชทมาได้จ้า
ไปครับผม